สีม่วงคือบ่ค่อยงามพี่น้อง สีม่วงมันบ่ค่อยสูงแหม ดอกผักฟันสิงโตยังจังคักจังแหน่เด้อ โอ้ มีพ่อแม่พี่น้องขอมาเด้อ แพทจัดให้เด้อจ้ะเด้อ สิจัดให้อยู่ แต่ต้นนี้มัน สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ไป นำไป
ไปไหน
เดินไปเลยลูกหละ ผู้บ่าว วันนี้สิพามาเก็บอัน กระถินฝรั่งหรือว่ายอด watercress watercress หรือ cress วะ <laughs> บ่ฮู้คือกัน พาผู้บ่าวมาท่อง อีหยังลูก หนูเอาอีหยังมา เอาเม็ดคันอันหน้าทะเลแม่มาเฮ็ดหยัง
มันอยู่ในกระเป๋าหนู
หนูเอาของแม่ไปเล่น ไปเด็ดเล่นบ่ได้ เก็บไว้อย่าไปทิ้งนะ แม่สิเอามาเพาะ กลัวแม่สิไปพ้อนั่น มันไปพ้อโดยบังเอิญนั่นน่ะ ฮู้บ่ ห้ามเอาไปทิ้งนะลูกนะ
เม็ดเดียวเอง
เม็ดเดียวก็ไม่ได้ ผักเสี้ยนก็กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า เอาสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้แต่ผู้บ่าวสวัสดี แม่พันเดี๋ยวสวัสดี มื้อนี้ก็มากับลูกชายอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ <laughs> พาลูกชายมาสวัสดีพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจะได้คิดฮอดผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวก็ใหญ่เป็นบ่าว สูงเจินเทินเจินเทิน สูงกว่าแม่ จักว่าสูงได้ไผ
ได้แม่
ได้แม่บ่ลูกเว้ย คือเว้าดีแท้
ตังค์มา 500
อุ๊ย <laughs> อิหยังก็เป็นเงินเป็นทอง อุ้ย หนูอย่ามาหนาเงินหลายลูก พู้นนะเพิ่น <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า มา มา แพทสิพามาเบิ่งอัน มันสิขึ้นบ่บุปีนี่ อันกระถิน กระถินฝรั่ง หนังสือเอามาในรถ แต่ไม่ได้เอาลงมา คักอยู่ดอก หนังสือเอามาแล้ว แต่บ่ได้เอาลงมา พ่อแม่พี่น้อง สิพามาเบิ่งอัน ว่าเพิ่นขึ้นบ่ กระถินฝรั่ง แล้วกะ watercress เนาะจ้ะเนาะ watercress watercress หรือว่าแก๊ส เอิ้นว่าออกเสียงบ่ถืก เอ้ย ยังบ่ทันเห็นเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วเพิ่นขึ้นอยู่แถวนี้ล่ะ ปีนี้ ฮะ
อะไรตรงนี้
แม่นี่นะ อ้าว ปีที่แล้วคือจังมี ปีนี้คือบ่เห็น เอาอยู่ตรงมุมนู้นน่ะ อยู่มุมนู้นลูก
เอ้ย กา
นี่เด้ ยอดลาวกำลังแตกพี่น้องจ๋า นี่บักหล่า เพิ่นกำลังแตก เพิ่นพันได้เหี่ยว แม่นแม่น นี่นี่นี่ นี่ เพิ่นบ่ทันได้แตก กำลังแตกลูก ไป เนี่ย เนี่ย เต็มเลยลูก นี่ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้น
เก็บเนาะ
บ่เก็บแล้ว
ดูให้ดูเฉยๆ
ให้ดูเฉยๆ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนนี่เด้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บให้เพิ่นใหญ่อีกจัก 2-3 อาทิตย์ เนอะ ไม่ต้องเก็บหรอกลูก
เก็บไปใส่เติมมาม่า
นั่น ตำแหย่ตอดอีกแล้ว ตำแหย่เต็มอยู่ จะได้จังกล้าไปหยิบนะ มันก็ตอดแล้วเนาะ
อืมโอ้ยไอถั่วนั่นเหรอ
เอออันบ่แม่นบ่แม่นหญ้าตะกะแตนบ่แม่นหญ้าตะกะแตนตัวนั้นอันมันเป็นหญ้าอัน กระถินฝรั่งแม่ที่มันที่แม่พาหนูกินก็สมตามปีที่แล้วนี่
นั่นแหละมันใส่
ลูก ดอกสีม่วงๆ
นั่นแหละมันเหมือน
หลายอยู่หลายอยู่เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นสูงให้เพิ่นใหญ่ก็ลูกหลาน
อาทิตย์หนึ่งอะมาเลย
นี่เต็มบ่ต้องอีก2 อาทิตย์พอดีลูกอาทิตย์หนึ่งไม่โตยังไม่พอได้เก็บมันยังไม่
ไม่คันเลยเห็นไหม
ขั้นละเนาะ เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวคอยพาแม่จอยมาเก็บโอ้ยนี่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 ผักกาดตัวนี้นี่ กินได้นะลูกนะแต่เราจะกินยากหน่อยนึงนี่มันมีหนามนี่
มีหนาม มันเคยแล้วนะ
เคยอยู่โรงเรียนบ่
ใช่
ไปเบิ่ง Watercress สิพายางเมื่อทั้งผุน เลยลูก
แต่กันนี่ก็ได้ นั่นไงดูดอกไม้
นี่ เอารอแม่อยู่นี่ล่ะลูกเอ้ยแม่เอากระตาไปนั่มดีกว่า
ไป
รอแม่อยู่นี่ล่ะหนูไม่ต้องลงมาเผื่อมันแฉะ เนี่ยลุยเองเห็นหยังหูบ่พี่น้องเห็นเห็ดหูหนู <laughs> นี่ เห็ดหูหนูแล้วจ้ะเห็ดหูหนู เห็นไหมคะเนี่ย ยิ้ว ได้เห็ดหูหนูบ่เนี่ยเอ้า นี่จ้ะ ว่ายทากพี่น้องจ้ะเห็นบ่นั่นจะได้จังมาหมดกินอยู่จังสีทากก็ได้เฮ้ยโตน่ะกลมกลืนไปเลยกับอันนี้นี่ห้อยเพิ่นน่ะล่ะกินเนี่ย เอาซ้ำนี่แล้วเอาไปให้เรากินจ้ะ เนาะ <laughs> โอ้ยนั่นน่ะทากเห็นบ่ เพิ่นกิน มีซ้ำนี่บอกคือมีหน่อยค่ะน่าสิมีหลายกว่านี้เนาะ มีแค่นี้แหละพี่น้องจ้ะ ดูดีๆจะมีรางวัล มีแค่นี้แหละจ้ะไป ถากนอนเฝ้าเลยลูกเอ้ย ดีนะที่มีผู้บ่าวมาเป็นเพื่อน ไปเลยนำไปเลยลูกจ๋า เดินตรงไปเลยครับ ไป
ตรงนี้เหรอ
นั่นละ นำผู้บ่าวไปพี่น้องจ้ะ
ไปก่อนเลย
ทำไมอะลูก หนูกลัวเหรอ
อืม
เป็นหยัง
ไปดิ
คือสิยาก คือสิฮะ
<laughs> ไม่พี่
เป็นหยังคือให้แม่ย่างก่อน
มันก็คนต้องเดินก่อน
อยู่ดีๆก็ย่าน
<laughs> ไม่ได้กลัว
ปุ่นย่าไปอันนั่งอยู่น้ำอันนั้นมองหันน่ะก่อนเดี๋ยวแม่ย่าไปเบิ่งมองหันก่อนเอ้าถือกระตาไปนำลูกละ แม่ไปเบิ่งว่ามันมีหยังที่แม่สามารถสิเก็บได้บ่ โอ้กระถินทะเลไอ้กระถิน <laughs> บ้า กระถินทะเลว่าซั่น บอกไปทั่วทีทั่วแดนเออ watercress เงี้ยบ่ใหญ่หรอกจ้ะ เต็มคลองเลย ไม่ผักซี่น่ะมันเอาบ่ถึง พี่จอยเอ้ย บ่กล้าลงน้ำแล้วเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าอย่างย่านปิ้ง เพย่านตั้งแต่มื้อนั้นแล้วที่ว่าสิไปเอานั่นกับพี่จอยเลยเป็นกลายเป็นย่านเลยเห็นน้ำถ้าน้ำทะเลบ่ย่านดอกแต่น้ำแบบนี้ย่านเลยย่านเพิ่นมีปิงจ้ะนี่อย่าว่าบ่เลิกเด้อพี่น้องเลิกคักนะ เลิกเลิก อ้าว หนู <laughs> เบิ่งหยังลูกมีปลาบ่ นั่นปลาบอน นั่นนะ ผักซี่น้ำแบบที่พี่จอยแล้วไปเก็บพี่น้องที่แพรไปเก็บกับพี่จอย มันกินได้แล้ว แม่จอยกินเฮาก็เคยกิน ตอนนู้จะสิหนูสิเคยกินแล้วบ่เคยแม่บ่รู้ ตอน นั่นนะบ่ไปตะเก็บดอก พูดถึงว่าก็ได้ ถึงเสี่ยวสิเก็บเจ้าก็ลงไปเก็บเอาบ่ได้อยู่แล้วมาด้าน มาดูหมองนี่ดู โอ้ยเราพันได้ใหญ่ปานใดเต็มเลยจ้ะ หวานมาพี่ลูกละ อุ้ยงามคัก เอ้ยบ่ทันได้ใหญ่พอเก็บได้ดอกบ่ทันมียอดซ้ำ นี่เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยเต็มเลย แต่ว่าย่านปิงแห้งคือสิบ่ลงไปเอาดอกเด้อ มึงดูมันมีปิงแล้วนอนอยู่บ่พี่น้องจ๋า แต่ว่าเราพันได้ใหญ่พอเก็บได้ดอกนี่ พามาเบิงลาดเล่าไปก่อนซื่อๆพูดนะงามบ่เต็มอยู่ เนาะ เต็มคลองไปพูดนะ เต็มคลองเลย เดี๋ยวเราก็ขึ้นนะนะหมูนั่น เนี่ยลูกล่ะนี่ล่ะ เต็มเลยงามนะลูกเนาะ แม่นสัน นึกว่ามันเป็นตามีปิงบ่ลูก ไปได้แม่สิพาไปเบิ่งอัน คันมือแล้วอันโตอันนั้นตอดไปย่างกลับทางเก่าขึ้นเลี้ยวขึ้นเขาไปนี่ลูกไปนั่นนะสิพาไปเบิ่งผักกูดอีกชนิดหนึ่ง ไป นั่นน่ะนี่เลี้ยวขึ้นทางนี้ไป
โอ้ โอ้
เพิ่นว่าแม่สิพาเมื่อย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยโอ้ยว่าซั่น คิดใจเพิ่นคิดสิย้ายออกเพิ่นอยากย้ายออกไปจากแม่ โอ้คือขาดแถแพทย์วะ อยากย้ายไปอยู่กับหมู ไปนำผู้บ่าวไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ซื้อสิได้เก็บแต่เห็ดหูหนูให้เบิ่งซ้ำนั่นล่ะ คือสิบ่ได้เก็บหยังอีกละมั้งแต่ว่า สิพามาเบิ่ง ผักกูดอีกชนิดหนึงไว้ สิได้พายายจอยมาเก็บ พาคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดินหมามาเก็บ
ไปก็ได้
ไปได้มึงมาสั่นล่อแม่อยู่นี่ล่ะยืนรออยู่ตรงนี้
อืมดูก่อน
ไม่เป็นไรโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
รถ
เอา เมื่อย โอ้ย มันพันได้ออกยอดดอกลูก โอ้ยกำลังออกกำลังออกพี่น้องเห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ แต่ว่าพันออกหลาย โอ้ยเขาตัดใหม่บักคักเลย ขวางทางบักคักพูนะ ป่าเพิ่น เห็นอยู่ยอดนึงพูนะ แต่ว่าอยู่ไกลซะเหลือเกิน ยังบ่ออกดอกลูก ออกเป็นบางยอด เห็นอยู่ยอดนึงเกเดนั่น ใช่ละพุ่นนะ ยอดเดียว ผักต้นนี้ที่แพทย์ยึกยักยึกยักปีที่แล้วว่าสิ กินได้หรือบ่ได้นะพี่น้อง สรุปเรากินได้อยู่เด้อจ้ะเด้อ ไปลูกไป ไป ผู้บ่าว Come up ไปโกนึ สิพาไปเบิ่งดอกไม้งามๆขากลับบ้าน พอเฮ็ดหูหนูอีกแล้วพี่น้องไปตะเก็บบ่ล่ะ ปาดบ่เป็นตะเก็บจังได เป็นตะเก็บอยู่เด้อ <laughs> ขึ้นหอดการเก็บเห็ดนี่เด้อจ้ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ขึ้นหอดเห็ดมาแล้วนะ มานิดหน่อยๆมา เพิ่นได้ฝนซะแล้ว เห็ดหูหนูนั่นมีแต่ถากโอ้ยถากเฝ้ากิน ถุงมือ บ่ได้ใส่ บ่เป็นหยัง เก็บจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่คือบ่ขึ้นเต็มขอนนี่โลด เนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้เก็บซ้ำนี่ก็โอเคเนาะ สมกันกับเมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองนี่ละมองที่แพทเคยมาถ่ายรูปกับแฟนจำเดี๋ยวบ่จ้ะปีที่แล้ว เสียงมอเตอร์รถแพทดังดังเด้อเบิ่งเบิ่งดอกผักฟันสิงโตอุ้ย งามคักงามแน่พี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะ ฮะ อุ้ยดอกผักฟันสิงโตจะได้จังงามค่ะแท้ นี่แม่พี่น้อง งามคักงามแน่ ป๊าดงามปันปลูกไว้พี่น้องเอ้ย สุดยอดความงามจริงๆเลย สุดยอดอีหลีจ้ะ เสียงรถแพทดันมอเตอร์ดังหายก็เฮลิคอปเตอร์ <laughs> แต่ว่าดอกไม้เพิ่นปลูกมันคือบ่ค่อยงามปานใดมันดอกผักฟันสิงโตคืองามแท้เบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋าอุ้ย เก็บไปใส่แจกันก่อน โอ้ยเดี๋ยวสิเอากระตามาเก็บเอาดอกนี้ นี่ พี่น้องแนม เนาะ มีแนวเก็บแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน ถ่ายให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิ พาพ่อแม่พี่น้องเอากระตามาเก็บเอา <laughs> พี่จอยเอ้ย เบิ่งที่ละจ้านี่งามคักงามแน่ป๊าด สวยงามปันปลูกไว้นะเธอนะแต่ดอกทิวลิปนี่ไม่สวยเลยที่เขาปลูกไว้เนี่ย หญ้าหางมานี่ก็ได้ พี่น้อง แต่ว่าแล้วแก่แล้วเฒ่าเบิดแล้ว ปีหน้าสิพาพี่จอยมาเก็บเอานี่เราบ่ต้องไปเก็บไก่ เบิ้งพี่น้องจ๋า ดอกไม้บ่งามเลยแต่ว่าผุ่นทั้งผุ่นน่ะงาม งามอยู่จ้ะทั้งผุ่น มาเดี๋ยวแพทจะพาเบิ่งก่อนล่ะเดี๋ยวแพทสิไปเอากระตามาเก็บเอาดอกกันนี่ นี่เอานี้เพิ่นบ่ได้ขายดอกแต่ว่าดอกทิวลิปนี่ถ้าเฮาสิซื้อ เฮาก็ซื้อเอาได้พี่น้องจ๋า ซื้อเฮาก็20ดอก เฮาบ่ต้องซื้อนะคะเอาตัวนี้ไปใส่แจกันเลยงามๆเลยนะพี่น้องเนาะ20ดอก แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ยาบ่ล่ะบัดมันคืองามคักแท้ เฮาสิไปเก็บไปกินบ่ได้เด้มาดาม ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ นี่แต่ว่าสิเก็บไปใส่แจกันจ้ะนี่ งามหลายพี่น้องจ๋าโอ้ย พามาชมดอกไม้เด้อบัดนี้เด้อ เอ้ยดอกไม้บ่งามพ่อเม็ดพ่อเมี่ยง <laughs> พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ ผักกวางตุ้ง ไว้งามอยู่จ้ะล่ะพี่น้องจ๋า งามอยู่งามอยู่ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน งามขนาดใดไปแต่เอาไปแต่ซื้อบ่ ก็เป็นแต่ซื้ออยู่ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ20ดอก50โคน ไปแต่เอาอยู่จ้ะล่ะ เนาะพี่น้องจ๋าสวยงามไหมคะดูสิคะ สวยงามมากเลย นี่ อันนี้ฟรีนะจ๊ะไม่ต้องซื้อ นี่นะพี่น้องว่าไอ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ๊ะเนาะ มาดามขอรูปสวยๆหน่อยเด้อ ขอรูปสวยๆหน่อยมาดามเฮามาถ่ายรูป ผู้บ่าวเพิ่นกับบ่ลงมานำนี่พี่น้องจ๋าสวยงามตามท้องเรื่องเป็นนางแบบให้เจ้าของ <laughs> เอาผมดีๆเอาผมสวยๆสวยบ่พี่น้องจ๋า สุดยอดความงามเบิ่งติล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ เนาะเขาปลูกหลายๆสีผสมกันงามค่ะจ้ะ มาแพทย์จะเอาจักอุดหนุนเพิ่นในจักหน่อยเนาะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้บ่มีคนมาซื้อมันก็จะเป็นการที่บ่ดีเฮาก็อุดหนุนพระเจ้าเนี่ยมาแพทย์สิซื้อเอาจัก20ดอกมาเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเสร็จแล้วก็สิพาเก็บดอกอันนี้เก็บใส่แจกันบ่ได้เก็บไปกินดอกเพราะว่าย่านมันงามเกินไปพี่น้องเพราะว่าย่านเพิ่นใส่ยาเพราะมันอยู่จังซี่แหมย่านเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ยาน้ำตัวนี้เนาะไป มาเลือกกันเลยพี่น้องเอาดอกไหนดี สีเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตเลือกนะเด้อมาดามเป็นคนเลือกมากอยู่เด้อ <laughs> ดูกัน ดอกนี่งามบ่พี่น้องจ๋า ดอกสดๆงามอยู่ได้เนาะดอกนี่ไหม หนึ่งดอกแล้ว เอาแบบชนิดที่ว่า ปลูกเสร็จแล้วกะอันเอาไปเสร็จแล้วกะบานงามเลยนะแม่ สีเหลือง สีเหลืองนี่งามเนาะแต่ว่าทั้งผุ่นทรงสีงามกว่า ไปเอาทั้งผุ่น โอ้ยอันดอกนู้ย ดอกนี่ก็งามมันสีเดียวกันเหมือนเอามันคนละสีได้นี่ นี่พี่น้องจ๋าแม่นบ่ สีเดียวกันนี่คนละสี อ๋อตัวนี้มันคนละกีบคนละสีได้เนี่ย งามค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดอีหลีเด้อ ความงามนั่น นี่ วันนี้เอาความสวยงามมาฝากด้วยนะได้แล้วสองดอก สีไข่ๆกันพร้อม มันกีบเหลืองก็กีบอันนี้ สีเหลือง เดี๋ยว บางนึงสิแพทย์เห็นอยู่หม่องใดงามๆสีเหลือง นี่ดอกนี่พี่น้อง นี่จ้ะ นั่นนะดอกงามบ่ ทรงคือสีงามแต่ว่าอีกเบิ่งจังหนึ่งกับทรงคือกันกับเรา ขึ้นล่าไหมเดี๋ยวดอกนี้ดีกว่า สามแล้วสามแล้ว20 ดอกก็จ้ะพี่น้องจ๋าเอา20 ดอกนะจ๊ะ สีม่วงพันได้เห็นถือใจเลย สีม่วงสีม่วง สีม่วงเป็นสีโปรดของมาดามเด้อแต่ว่าพันได้เห็นดอกถือใจม่วงก็มีหลายม่วงเด้อมีม่วงนี้ แล้วก็ม่วงแบบนี้แล้วก็ม่วงนี่เด้อจ้ะเด้อ ใจเย็นๆมาดาม เลือกดีๆนะจ๊ะนี่บ่งามปานใด ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีม่วงคือบ่ค่อยงามพี่น้องสีม่วงมันบ่ค่อยสูงแหม นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ มีคนมาเก็บคือกันจ้ะ นี่สวยบ่คะ นี่ นี่ ได้แล้วเจ็ดดอก เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด สีม่วงบ่ค่อยงามพี่น้องจ๋าเนาะ สีม่วงแล้วบ่ค่อยงามปานใดไหม เนี่ย สีม่วงไม่ค่อยสวย นี่ก็งามอยู่ งามอยู่ ขออนุญาตวางไว้ก่อนเด้อ เอ้ย อย่าเปื้อนเด้อ เจ็ด สีนี่ นี่ทรงงามกว่าหมู่อยู่ นี่ดอกนี่ก็งามอยู่ แปด อันนี้งามอยู่จ้ะ เก้า สีนี่งามค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยเห็น งามบ่พี่น้องจ๋า สีนี่บ่ค่อยเห็นเนาะนี่ สีเข้มจั่งซี้แหม เนี่ย เอาจักหน่อยก่อนนะ 10 ได้ 10 ดอกก็เด้อบัดนี้ ได้ 10 ดอกแล้ว 10 นี่ก็ทรงงามคักนี่ 11 เลือกดอกไม้เป็นชั่วโมงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ทรงงามอยู่เด้อนี่ เอ้า นี่สีแดง สีแดงล้วนๆ นี่ 12 13 สีเหลืองเฮาได้จักดอกแล้วหึ สีม่วงงามงามงาม เอาตัวนี้นะ ตัวนี้นะ นี่ นี่ เอาสีเหลืองที่กำลังสิบานเนี่ยพี่น้องจ๋าเนาะ นี่ มีคนมาเก็บนำแพทอยู่เด้อนี่พี่น้อง แต่ว่าแพทบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> เพิ่นก็มาจอดรถเก็บคือแพทนี่ล่ะ สอง สี่ หก เขาได้จักดอกแล้วไปเบิ่งกัน พุ้นนะ เขาเจ้าเก็บอยู่ทางพุ้นก็มีถ่ายรูปพร้อมพุ้นนะ 2 4 6 8 10 12 14 16อีก4ดอกพี่น้องจ๋า สีแดงแบบนี้สีแดงสดแบบนี้มันก็บ่ค่อย เห็นปานใด มันคือบ่ขึ้นสีโอรสนี่กะเนี่ย งามเลยงามบ่พี่น้อง เอาปนๆกันเนาะ สีเหลืองตัวนี้ ที่ละพันบาท ดอกเราคือบ่ค่อยสูงอ๋อนี่ สอง อีกสองดอกอีกสองดอก เอาอีกสองดอกนะ ได้สีโอรสแบบนี้นะกับสีแดงนะ เราบ่ค่อยสูงปานใดโอ้นี่เด้ ที่แรกคือบ่เห็นตัวนี้น้องงามคัก อีกดอกเดียวพี่น้องเอาเลือกซอยกัน อีกดอกเดียวนะจ๊ะ ดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวเท่านั้น อีกดอกเดียวเอาสีใดดี นี่ได้สีโอรสน่ะเนาะ สีโอรสงามๆไหม ได้สีโอรสเดี๋ยวเอาอีกดอกหนึ่ง ย่างไปเก็บไว้เทิงๆเอา ทั้งผุ่นกับสีเดียวกันเห็นไหมครับ สีโอรสสีโอรส มีอีกไหมสีโอรส ไม่มีแล้วเหรอ มีอยู่แต่บ่งาม อันนี้เด้ โอรสหรือสีม่วงบ่แมนบ่แมน บ่ โอ้สีม่วงอยู่ทั้งผุ่น ม่วงล้วนๆแต่มันบ่งาม เอาดอกนี้ก็แล้วกัน ดอกโอ้ยดอกสุดท้ายคือสิบ่งามแต่มาดับนี่งามกว่านี่ได้แล้วจากครบ20ดอกแล้วนะไป เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เก็บดอกผักฟันสิงโตแล้วก็สิพาไปจ่ายเงินด้วยจ้ะเด้อนี่ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว สวยงามเบิ่งดอกผักฟันสิงโตทีแล้ว สมัสีงามคักงามแน่แท้ งามคักงามแน่แท้นี่แหม งามปันปลูกไว้อร่อยพี่น้องเอ้ย งามโพดงามโพเนาะ เอาจักหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดซ้ำนี่ก็พอแล้วเอาอีกจักหน่อย <laughs> มันบ่ได้ซื้อหน้าตัวนี้ <laughs> มันงาม เอาไปใส่แจกันปนกัน เอ้ยงามสุดยอดเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนาะ คุณน่ะ สุดยอดความงามเลย สวยงามตามท้องเรื่อง ไปคลิปนี้แพทกับสีฟ้าไปซ้ำเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิไปจ่ายเงินแล้ว นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ หมูเฮาเก็บ20อันกะ50คนเอาบักลานั่นเบอร์นั่น ให้บักลาจ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ฟรีเด้อจ้ะเด้อ ดีแฮนทัสโคนอ่ะ โอเดอร์เฟอร์ นอนอิท โอเดอร์เฟียส ง่ายง่ายพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวของมาต้องมาเฝ้าได้ปลูกถิ่มไว้ก็มีคนมาซื้อมาเก็บ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ให้ผู้บ่าวจ่ายเงินก่อน อ่านเบิ่งให้มันถือได้ลูกทีริเพนนะ โมเยซิ
Ja, Blomster, ja.
ยะยะเดี๋ยวไรติ ยะบาเซน โอ้มันจ่ายแล้วพี่น้องจ้ะ เออเรียบร้อยแล้วไปคลิปนี้พักกันบาไปซ้ำนี่เอาถ่ายแล้วซอยเดอะบอมส์ วัสกู <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่นี่ละ เข้ามาสื่อง่ายๆเพราะเขาเจ้ารอคิวก็ยืนโดนบ่ไหลมันจ่ายเงินคือกันขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เลยจ้ะเด้อพี่น้องแพทย์แจกทายพ่อพี่น้องเมื่อไหร่ออนซ่อนมึงซื่อๆดอกพักฟันสิงโตยังจังคักจังแหน่เด้อโอ้มีพ่อแม่พี่น้องขอมาได้อพระจัดให้เด้อจ้ะเด้อสิจัดให้อยู่แต่ต้นนี้มันไก่หมองจังสีมันบ่เป็นตาเก็บจ้ะ พูดนะทางพุ่นก็งามงามเดี๋ยวมีอีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับรอๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนแห้งๆรวยๆจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ ความสวยงามของดอกไม้